สิ่งที่ได้ไปต่อของคุณในปีพ.ศ. 2526 สิ่งนั้นคืออะไร สวัสดีค่ะก็ไพ่บอกมา EP ที่ 861 นะคะ วันนี้ใช้เป็นไพ่ศรัทธาบารมีในการสื่อสารกับพลังงานทุกอย่างเลย มาดูกันว่าสิ่งที่ได้ไปต่อนิสัยที่ได้ไปต่อการกระทำอะไรของคุณนะคะ ที่ทำจนเป็นนิสัยและได้ไปต่อในปีนี้คืออะไร เหมือนเดิมค่ะมีหมายเลข1 2 3 และก็4เรื่องมา1หมายเลขแล้วมาดูคำทำนายกันว่าสิ่งที่ได้ไปต่อคืออะไรสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข1ค่ะสิ่งที่ได้ไปต่อของคุณนั่นก็คือการมองโลกในแง่ดีการมีน้ำจิตน้ำใจต่อผู้อื่นแม้คนนั้นจะเคยทำร้ายอะไรคุณก็ตามอย่าไปแคร์ค่ะว่าใครก็จะทำดีหรือไม่ดีการมองโลกในแง่ดีเป็นพรอันประเสริฐที่เกิดขึ้นกับตัวเราและความมองโลกในแง่ดีนี้จะดึงดูดพลังงานดีๆความอะไรที่มันดีๆเข้ามาในชีวิตเราเองส่วนคนคิดร้ายช่างเขาไม่ต้องไปสนใจสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข2ค่ะสิ่งที่ได้ไปต่อของคุณค่อนข้างต่างจากไพ่ใบแรกนะของคุณน่ะก็คือความมีวินัยความเข้มงวดความชัดเจนในสิ่งที่ถูกหรือที่ผิดมันอาจจะดูเครียดดูจริงจังสำหรับคนอื่นที่เขาตั้งใจจะเข้ามาหาผลประโยชน์จากความใจดีของคุณแต่คุณไม่ต้องแคร์ค่ะความมีวินัยความชัดเจนของคุณนี้จะนำพาให้คุณไปอยู่จุดที่สูงกว่าคนอื่นๆอีกมากมายสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข3ค่ะสิ่งที่ได้ไปต่อของคุณนั่นก็คือการออกไปเปิดหูเปิดตาออกไปหาประสบการณ์การที่แบ่งช่วงเวลาชีวิตให้ชัดเจนว่าช่วงไหนทำงานช่วงไหนคือพักช่วงไหนคืออยากทำอะไรในที่เราชอบนี่แหละคือสิ่งที่ได้ไปต่อที่สำคัญนะคะถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเปิดหูเปิดตาอย่าไปคนเดียวนะไปกับคนรู้ใจหรือไปกับครอบครัวสำหรับคนโสดการเปิดหูเปิดตานี่นะคะอาจจะทำให้คุณได้ไปพบเจอใครที่ไลฟ์สไตล์เหมือนกันด้วยก็ได้สุดท้ายค่ะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข4นิสัยที่ได้ไปต่อของคุณในปีพ.ศ. 2026 นี้นั่นก็คือการสนใจการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองให้มันดูดีสำหรับจุดเริ่มต้นที่ดีก็คือสุขภาพแล้วก็การรักตัวเองรักตัวเองยังไงก็ไม่ผิดหวังสักวันสำหรับใครที่หันมาดูแลสุขภาพมาปรับรูปตัวเองให้ดูดีนะคะทำต่อทำไปเลยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะหล่อจะสวยจะดูดีในแบบของตัวเราเองที่เราแฮปปี้และมีความมั่นใจ